ไม่ใช่ทุกวันที่คุณจะมีแรง ไม่ใช่ทุกวันที่คุณจะรู้สึกมีไฟ แต่คนที่ไปถึงเป้าหมาย คือคนที่ทำต่อแม้ไม่มีอารมณ์ วินัยคือการเลือกทำในวันที่คุณไม่อยากทำ วินัยคือพลังเงียบที่เปลี่ยนคนธรรมดา ให้กลายเป็นคนสำเร็จ คุณไม่ต้องทำให้ดีที่สุดทุกวัน แค่อย่าหยุด ไม่มีความสำเร็จไหนที่เกิดขึ้นข้ามคืน ทุกคนที่คุณชื่นชม เขาเริ่มจากศูนย์เหมือนกัน ต่างกันตรงที่เขาไม่หยุด ก้าวเล็กๆที่คุณทำวันนี้ อาจยังไม่เห็นผลลัพธ์ แต่ขอให้รู้ไว้ มันสะสม และวันหนึ่ง มันจะกลายเป็นสิ่งที่คุณภูมิใจที่สุด คุณไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา เหนื่อย ก็พักได้ ร้องไห้ก็ได้ แต่หลังจากนั้น อย่าถอย คนที่สำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยเหนื่อย แต่คือคนที่ไม่ปล่อยให้ความเหนื่อย ชนะเป้าหมาย หยุดได้ แต่อย่าหันหลัง บางวันมันจะรู้สึกเหมือนคุณสู้คนเดียว ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครอยู่ข้างๆ แต่เชื่อผม คุณไม่ได้โดดเดี่ยว ยังมีคนอีกมากที่กำลังล้มลุกคลุกคลานเหมือนคุณ และพวกเราทุกคนกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของตัวเอง แค่ไม่หยุด เราจะได้เจอกันตรงปลายทาง อย่าคิดว่าเล็กไป อย่าคิดว่าไร้ค่า เพราะทุกคนก็เริ่มจากจุดที่ไม่มีอะไรเหมือนกัน คลิปแรกก็ไม่มีคนดู โพสต์แรกก็ไม่มีใครสนใจ วันแรกก็ไม่มีใครเชื่อ แต่คุณต้องเชื่อ เพราะถ้าคุณไม่เชื่อตัวเอง คนอื่นก็ไม่มีวันเชื่อ บางคนใช้เวลาหนึ่งปี บางคนใช้เวลาสิบปี อย่ากดดันตัวเองด้วยเวลาของคนอื่น ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่มันคือเรื่องของความต่อเนื่อง จะช้าก็ไม่เป็นไร แค่ยังเดินอยู่ คุณก็ไปไกลกว่าคนที่หยุดแล้ว หยุดเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะเส้นทางของคุณไม่เหมือนใคร บางคนวิ่ง บางคนคลาน แต่สุดท้ายทุกคนที่ไม่หยุดจะไปถึงจุดหมาย ชีวิตนี้ไม่ใช่การแข่งขัน แต่มันคือการเดินให้ไกลที่สุดในแบบของคุณเอง คุณอาจกลัวว่าจะไม่ดีพอ กลัวว่าจะล้มเหลว กลัวว่าใครจะดูถูก แต่ความกลัวพวกนั้น มันจะหายไปทันทีที่คุณเริ่ม เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การพลาด แต่คือการไม่กล้าลองตั้งแต่แรก ไม่ต้องรีบอธิบายให้ใครเข้าใจ ไม่ต้องตะโกนบอกว่าเรากำลังพยายาม แค่ทำเงียบๆ สะสมความมั่นคงในใจ แล้ววันหนึ่ง ผลงานของคุณจะดังกว่าคำพูดใด ๆ ทั้งหมด แรงบันดาลใจ มาแล้วก็ไป แต่วินัยคือสิ่งเดียวที่อยู่กับคุณทุกวัน บางวันไม่มีไฟ บางวันไม่อยากลุกจากเตียง แต่ถ้าคุณฝึกให้ตัวเองทำแม้ไม่รู้สึก คุณจะชนะตัวเองได้ทุกวัน อยากสบายตอนนี้ก็เลือกสิ่งง่าย แต่อย่าลืมว่าชีวิตจะยากต่อไปอีกนาน แต่ถ้ากล้าทำสิ่งยากตอนนี้ สิ่งง่ายจะตามมาในอนาคต อยากเปลี่ยนชีวิต เริ่มจากเลือกสิ่งที่ไม่สบายแต่มีคุณค่าก่อน คุณจะไม่มีวันรู้สึกพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีวันมั่นใจหมดจดก่อนเริ่ม แต่ความมั่นใจมันไม่ได้มาก่อน มันมาหลังจากคุณเริ่มลงมือ เพราะฉะนั้น ลุยเลย ต่อให้ยังไม่พร้อม ใครจะพูดยังไงก็ช่าง คุณล้มแล้วไง คนที่ไม่เคยล้ม คือคนที่ไม่เคยพยายาม แต่คุณ คุณพยายาม และแค่คุณยังลุกไหว คุณก็ชนะใจตัวเองแล้ว ถ้าทุกอย่างง่ายไปหมด แสดงว่าคุณยังอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย แต่ถ้าทุกก้าวมันเหนื่อย มันท้าทาย แสดงว่าคุณกำลังโต เพราะเส้นทางที่เปลี่ยนคุณได้ ไม่เคยเป็นเส้นทางที่ง่าย หนึ่งหน้าหนังสือ หนึ่งวิดีโอที่คุณตั้งใจฟัง หนึ่งชั่วโมงที่คุณไม่เลื่อนมือถือ มันอาจดูเล็ก แต่ถ้าทำทุกวัน มันคือแรงผลักที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ๆ ยิ่งเล็ก ยิ่งต้องทำซ้ำ ทุกการตัดสินใจเล็กๆ มันกำลังสะสมและสร้างชีวิตของคุณอยู่ กินหรือไม่กิน อ่านหรือไม่อ่าน นอนดึกหรือตื่นเช้า ไม่มีอะไรสูญเปล่า ชีวิตคุณตอนนี้เกิดจากทุกคำว่า เอาไว้ก่อน บางคนอาจหัวเราะในสิ่งที่คุณฝัน บางคนอาจบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่นั่นมันคือมุมมองของเขา ไม่ใช่ของคุณ จำไว้ คนที่ทำให้สำเร็จคือคนที่ยังเชื่อ แม้ไม่มีใครเชื่อด้วยแล้วก็ตาม